เดือน ตุลาหรือว่าพฤศจิกายนแล้วตอนนั้นก็ยังไม่มีคำตอบให้ แต่ว่าตอนนี้ก็คงต้อง ยอมรับว่าผมก็พยายามเต็มที่แล้วในตลอดเวลา สิบสอง สิบสาม เดือนที่ผ่านมาที่จะประคับประคองได้ด้วยไม่ว่าจะการ ด้วยการพูดคุยกันเองด้วยการพูดคุยให้มี ผู้ใหญ่ที่เคารพมาช่วยด้วยการหา ผู้เชี่ยวชาญก็ต้องขอโทษนะครับผมไม่อยากจะผมจะพูดช้านิดนึงตรงนี้แต่ว่าผมคิดว่ามันละเอียดอ่อนแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ต้องกระทบ ครอบครัวผมแล้วก็ลูกสาวผมผมก็เลยอยากจะเลือกใช้คำพูดในการที่จะพูดให้ต้องขอความกรุณาพี่ๆด้วยก็มีการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านเกี่ยวกับการสมรสมาตลอด สองถึงสาม เดือนแต่ในที่สุดแล้วก็ไม่สำเร็จก็ก็คงทำไม่ได้ความเป็นบทบาทของการเป็นสามีภรรยาก็คงต้อง ยุติลงแต่ว่าก็ยังยัง เป็นสามีภรรยากันตามกฎหมายอยู่เพราะว่ายังไม่ได้ไม่ได้ไปเซ็นหย่าที่เขตแต่อย่างใด สิ่งเมื่อ มันไปต่อไม่ได้มันถึงทางตันเราก็ต้องยอมรับแล้วก็มองไปในอนาคตผมเองก็อยากที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ถึงยังไงก็ยังจำ บรรยากาศดีๆหรือว่าจำความรู้สึกดีๆที่เคยมีให้กันและกันได้แล้วก็ยังหวัง ว่าถึงแม้ว่าบทบาทของการเป็นสามีภรรยาอาจจะไม่ได้ไปต่อแต่ในความเป็นพ่อเป็นแม่มันยังมีอยู่ แล้วก็ยังมีความหวังว่าอยากจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วก็ช่วยกันเลี้ยงลูกต่อไปก็ได้แน่นอนว่าในปัจจุบันพี่ๆคงเห็นหรือว่า ทั้งสังคมหรือว่าพี่น้องประชาชนก็คงเห็นว่ามันมีความขัดแย้งอยู่ชัดเจน ก็คงปฏิเสธตรงนี้ไม่ได้แต่ว่าต้องเข้าใจว่า ชีวิตคนเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นชีวิตผมหรือว่าชีวิตพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนมันมีบางเรื่องที่ เหตุผลมันแก้ไขไม่ได้ แล้วบางเรื่องที่เหตุผลมันแก้ไขไม่ได้สิ่งที่จะแก้ได้ก็คือเวลา มันจะนานเท่าไหร่แล้วก็คงต้องอดทนแล้วก็พยายามที่จะแก้ไข มันต่อไป สิ่งที่โฟกัสแล้วก็พูดมาตลอดตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่ให้สัมภาษณ์ครั้งแรกครั้งเดียวนั้นก็คือว่าความ ต้องการที่จะ ดูแลพี่พิมพ์ดูแลลูกสาว อย่างมีเสถียรภาพอีกสิ่งหนึ่งที่ตลกก็คือว่าตอนที่รักกันใหม่ๆ ก็มีข่าวจากพวกพี่เนี่ยแหละว่า เริ่มคบหาดูใจกันทุกวันนี้ถ้ากลับไป search ดูข่าวนั้นเมื่อสิบปีที่แล้วก็ยังอยู่ สิบปีต่อไปในอนาคตลูกสาวผมจะอายุสิบสามขวบสิ่งที่ผมพูดในวันนี้หรือสิ่งที่ออกไปในในสื่อก็ยังจะอยู่อีกเช่นเดียวกัน แล้วมันคือมันมันคือ สิทธิของเด็กใช่ไหมที่ ควรที่จะ เขาเองก็มีสิทธิ์ก็คือเด็กก็ก็มีสิทธิ์เองที่เขาจะอยากจะเขาอาจจะไม่ได้อยากจะมาอยู่ในบนความขัดแย้งของพ่อแม่หรือไม่อยากจะอยู่ในสื่ออย่างที่นั่นก็ได้นี่คือจริยธรรมของความของความเป็นพ่อเป็นแม่นี่คือจรรยาบรรณของความเป็นของการเป็นสื่อมวลชนใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมก็พยายามอยากจะเลี่ยงแล้วก็อยากจะเอาให้ความขัดแย้งเนี่ยเป็นเรื่องภายในครอบครัวให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ในเมื่อมันมันควบคุมไม่ได้ผมก็ไม่สามารถที่จะควบคุม สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตผมได้แต่ผมควบคุมวิธีที่ผมจะตอบสนองกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตผมได้และนี่ก็คือสิ่งที่ที่พยายามเลือกที่จะทำมาตลอด สำหรับพี่พิมพ์แล้วเนี่ย สิ่งที่เป็นสิทธิของเขาและผมไม่มีสิทธิ์ถึงแม้ว่าผมจะเป็นพ่อเขาผมก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเผยแพร่หรืออธิบาย หรือสาธยายให้ทุกท่านฟังได้ว่า ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับลูก จาก ความไม่เข้าใจของผู้ใหญ่ของพ่อกับแม่เนี่ยมัน มากมายเพียงใด <laughs> ผมก็เป็นห่วง ลูกสาวเป็นหลักเพราะว่าในชีวิตผมก็ส่วนตัวแล้วไม่มีปัญหาอะไรยินดีที่จะไปต่อด้วยด้วยตัวคนเดียวอย่าง คือผมในใจผมก็คือคิดว่าอยู่คนเดียวก็มีความสุขได้อยู่เป็นคู่ก็มีความสุขได้มีลูกก็ไม่มีความสุขไม่ไม่มีลูกก็มีความสุขได้มีลูกก็มีความสุขได้มันอยู่ที่ใจเราว่าเราวางใจยังไง ก็คิดว่าโอเคมันเกิดขึ้นแล้วผมตัวผมไปต่อได้แต่สิ่งเดียวที่ห่วงมากที่สุดก็คือลูกเพราะว่าถ้าลองลองคิดถึงหัวใจกระดาษของเด็กอายุสองสามขวบมันมันเกินไป พอเป็นห่วงกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยซึ่งผมคงไม่อยากจะลงรายละเอียดว่าเป็นอะไรแต่รายละเอียดอยู่ในชั้นศาลหมดแล้ว ก็ ต้องยอมรับว่า พี่พิมก็ต้องได้รับความได้ผลกระทบ ทั้งที่เขาเป็นเด็กน่าร่าเริงนะครับถ้าเกิดคุณเห็นอยู่ใน Instagram เห็นอะไรก็จะเป็นอย่างนั้นแหละเป็นเด็กที่ร่าเริงมีความสุขดีแต่ว่าน้องได้ผลกระทบพอสมควร อาจจะต้องมีมีเรื่องของการเครียดมีเรื่องของ ความสับสน จากความผิดของพ่อและแม่เอง โดยโดยเนื้อแท้แล้วเขาไม่ได้เป็นเด็กที่มีปัญหาอยู่แล้ว ตลอด หกเจ็ด เดือนที่ผ่านมาที่พอมีการแยกกันแยกบ้านกันอะไรเนี่ยมันมีปัญหาผมก็ คงไม่ต้องไม่จำเป็นต้องโชว์เอกสารแล้วแต่ว่าที่อยู่ในนี้ก็คือจดหมายใบรับรองแพทย์ที่ปรึกษากับ ใช้คำนั้นก็ไม่ถูกผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาการเด็กใช้คำนี้ดีกว่า หลายคนที่ผมเป็นห่วงแล้วก็ให้ดูว่าแบบการที่ อย่างนี้ลูกได้รับผลกระทบไหม แล้วก็ได้รับผลกระทบในระยะยาวหรือไม่ จากจากปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะกำหนดวิธีเลี้ยงดูบุตรอย่างมีเสถียรภาพได้ ก็ได้รับคำแนะนำมาว่า คงจะปล่อยในฐานะพ่อก็ควรที่จะปกป้องลูก แล้วจะปล่อยให้ลูกมารับกรรมจากความขัดแย้งของความไม่เข้าใจกันของผู้ใหญ่ไม่ได้อีกต่อไป ผม แล้วมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าครั้งเดียวไงก็คือว่าพี่พิมพ์ก็ต้องได้รับความเครียดและความสับสนจากการที่อันนี้คือสิ่งที่คุณต่ายพูดเองใช่ไหมครับว่าข้อตกลงของเขาก็คือการย้ายบ้านไปห้าวันกับห้าวันผมถามผู้ใหญ่ทุกคนในห้องนี้หน่อยว่ามีใครอยากจะย้ายบ้านทุกๆห้าวันไหมครับ หรือว่ามีใครที่อยากจะใช้ ชีวิตอยู่ในกระเป๋าเดินทางไหมที่ทุกๆห้าวันต้องเก็บตุ๊กตาเก็บเสื้อผ้าแล้วก็ย้ายไปอีกบ้านหนึ่งโดยที่ไม่มีคำอธิบายแล้วก็ย้ายกลับไปกลับมาถ้าพูดได้แค่นี้ว่าความผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับเด็กอายุสองขวบกว่าสามขวบกว่ามันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ในใบรับรองแพทย์เขียนมาก็คือว่าความผาสุกของลูกเป็นสิ่งสำคัญความมั่นคงทางอารมณ์ของลูกเป็นสิ่งสำคัญปล่อยให้เกิดขึ้นซ้ำๆอย่างนี้จะเกิดผลในระยะยาว ผมก็พยายามอยากที่จะพูดคุย กับทางคุณแม่ว่าช่วยหาวิธีกำหนดวิธีเลี้ยงดูลูกกันเถอะอย่างให้มันมีเสถียรภาพ การที่ให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะๆหรือว่าให้เกิดการ เกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะๆกับชีวิตเขาในตอนนี้เขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเขาโตมาอยู่ในบ้านหลังนี้ตลอด เขาอยู่กับเราครอบครัวมีเพื่อนฝูงมีเด็กอายุไล่ๆเลี่ยกันอยู่ในครอบครัวเดียวกันแล้วทำไมอยู่ดีๆเขาจะต้องไปในที่ที่เขาไม่เคยไป ได้ห้าวันแล้วก็กลับมาที่นี่แล้วกลับมาที่นี่แล้วกลับมาที่นี่เราเป็นผู้ใหญ่เรายังอยู่ทนไม่ได้เลยกับการที่เราเดินทางไปเดินทางมา
มันเลยเกิดเหตุการณ์ในวันนั้นใช่ไหมคะ
ผมก็ อันนี้คือตลอดหกเดือนที่ผ่านมา ผมเองก็ไม่เห็นด้วยก็ก็พูดกับพยายามอยากจะกำหนดแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าเราจดทะเบียนกันเพราะฉะนั้นสิทธิ์ก็เป็นห้าสิบ ห้าสิบสมัยก่อนสิทธิ์เป็นห้าสิบ ห้าสิบถ้าคุณแม่เขาไม่ยอมคุณแม่เขาจะเอาไปเราก็ต้องอนุญาตแต่ว่ามันมีผลกระทบกับลูกก็คงจะหยุดต้องพูดได้แค่นี้ว่ามีผลกระทบกับลูก แล้วก็มีใบรับรองแพทย์บอกว่า ถ้าใครอาจจะบางคนอาจจะคิดว่าทำไมพ่อใจเสาะหรือว่าคิดมากเกินไปหรือเปล่ามันไม่ใช่ก็คือ แพทย์เจ็ดคน <laughs> ที่ที่ให้ดูผู้เชี่ยวชาญเจ็ดคนที่ให้ดูว่า มันเกินไปไหมถ้าถ้ามันมันไม่เกินไปแล้วก็เป็นสิ่งที่ลูกสามารถปรับตัวได้ก็ไม่เป็นไร แต่อันนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ลูกจำเป็นที่จะต้องมาเจอบางคนอาจจะบอกว่าเวลาลูกไปเรียนร้องไห้ทุกคนแต่การเรียนหนังสือคือภาระหน้าที่ตามกฎหมายเด็กมีความจำเป็นต้องปรับตัวแต่การที่พ่อกับแม่อยู่อยู่กันคนละบ้านแล้วบังคับให้เขาไปมาแทนความสะดวกสบายของพ่อแม่นี่ผมก็คิดว่าและความคิดเห็นของแพทย์ก็ไม่ถูกต้อง ก็เลยพยายามที่จะพูดคุยกันแต่ว่าก็ยังไม่สำเร็จก็ยังต้องพี่พิมพ์ก็ยังได้ผลกระทบต่อไปเรื่อยๆผมก็ปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญกับหมอเด็กที่ที่ดูพี่พิมพ์มาตลอดเลยก็ คิดว่าถ้าพูดคุยกันไม่ได้แต่ว่าก็ในขณะเดียวกัน พี่ๆทุกคนอาจจะมีลูกเป็นเป็นเป็นแม่แล้วก็เป็นพ่อก็ต้องคิดดูว่าเมื่อคิดตามผมว่ามันถึงจุดที่ต้องเลือกระหว่างการที่พูดคุยต่อไป หรือกับการที่ ปกป้องลูกอ่ะ ทางผู้เชี่ยวชาญทางหมอก็เป็นคนแนะนำว่าควรที่จะ คงจะต้องพึ่งพึ่งคนกลาง ก็ผมก็เลยต้องตัดตัดสินใจที่จะต้องฟ้องหย่า เมื่อพฤศจิกายนที่ผ่านมา ฟ้องหย่านี่คืออย่างที่บอกอ่ะคุณถ้าลองคิดกันดีๆฮะทะเบียนสมรสมันก็กระดาษใบหนึ่ง กับการคนที่มีทะเบียนสมรสแต่ไม่รักกันกับคนที่คนที่หย่ากันไปแล้วแล้วกลับมารักกันมันก็มีเพราะฉะนั้นสำหรับผมแล้วมันไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่อะไรแต่ว่าเรื่องใหญ่จริงๆก็คือว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้อง ฟ้องหย่าไปเมื่อพฤศจิกายนตามคำแนะนำของแพทย์เพื่อที่จะปกป้องลูกให้ได้ว่าขอสิทธิ์ ในการเลี้ยงดูบุตรแล้วก็สามารถที่จะพูดคุยกันให้ได้รู้เรื่องถึงจะมีสิทธิ์ก็ไม่ได้หมายความว่าผมต้องการที่จะใช้สิทธิ์บังคับอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะแต่ว่ามันมัน มันถึงจุดที่เราจะต้องเลือกระหว่างการ ทำแบบนี้กับการ ปกป้องสิทธิของพี่พิมพ์ใช่พ่อก็มีสิทธิ์แม่ก็มีสิทธิ์แล้วลูกไม่มีสิทธิ์หรอ
เราเราเสนออะไรไปบ้างอะครับว่าแบบจะต้องดูแลกี่วันหรืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคงจะต้องพูดคุยกันอีกรอบ ก็เลยพอมีนั่นปุ๊บก็มี การไต่สวนกันสิบเอ็ด เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็ต้องให้ความเป็นธรรมว่าคุณต่ายขาดนัดศาลคุณต่ายไม่ได้มา ก็เป็นการไต่ของของแล้วก็ดูหลักฐานของผมฝ่ายเดียว ศาลก็ได้ตัดสินว่า พิพากษาให้หย่าขาด จากจากกัน แต่ว่ายังไม่ได้อย่างที่เรียนเมื่อกี้นะฮะว่ายังไม่ได้ไปจดทะเบียนที่เขตเพราะฉะนั้นก็ยังตามกฎหมายก็คงยังยังแต่ว่าก็คือมีคำพิพากษามาว่าให้หย่าขาด แล้วก็ให้สิทธิ์ปกครองบุตรกับผมแต่เพียงผู้เดียวขอย้ำอีกทีหนึ่งว่าคุณต่ายขาดศาลนัดศาลไม่ได้มาแล้วตอนนี้คุณต่ายก็ ขอคำร้องว่าจะขออุทธรณ์หรือขอรื้อคดีใหม่อีกรอบนึงซึ่งก็ไม่เป็นไรเป็นกระบวนการตามศาล แต่ว่าตั้งแต่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็เอกสารอยู่ในนี้ว่าเป็นคำ พิพากษาว่าผมเป็นโจทก์คุณต่ายเป็นจำเลยแล้วผมก็ขออนุญาต เพื่อที่จะให้ผมมี มีโอกาสที่จะได้ดูแลผู้ปกครองหรือว่าหาวิธี ให้ผมมีโอกาสที่จะมากำหนดวิธีเลี้ยงดูบุตรอย่างมีเสถียรภาพเพื่อความมั่นคงของลูก ต้องขอความกรุณาทุกท่านจริงๆเลยว่ามัน ตอนที่รักกันแล้วทุกท่านมาเป็นพยานเนี่ยก็ผมก็ไม่เคยคิดว่ามันจะมีจุดนี้เกิดขึ้นกับชีวิตแล้วก็ไม่ได้เคยคิดว่ามันจำเป็นที่จะต้อง ทำวิธีแบบนี้ แล้วก็สิบสามเดือนที่ผ่านมาก็พยายามอยากจะใช้วิธีทุกวิธีจริงๆเพื่อที่จะให้มัน ให้มันหยุดเป็นเรื่องแบบนี้สักทีหนึ่งแต่ในที่สุดมันก็ไม่ไม่ได้ แต่เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วผมก็มีความจำเป็นที่จะต้อง พูดคุยกันต่อไป ว่า ก็จะพยายามไม่ใช้สิทธิ์แต่ว่าก็จะพยายามที่จะพูดคุยต่อไปว่าจะหาวิธีอย่างไรที่จะกำหนดวิธีเลี้ยงดูบุตรอย่างมีเสถียรภาพให้ได้สักทีหนึ่งแล้วก็พอได้แล้วกับการที่ พี่พิมพ์จะต้อง เป็นเป็น เป็นผลลัพธ์ของปัญหาของผมอะก็คืออยากจะอยู่ตรงนี้ให้ได้ให้เขาเลิกเป็นผลลัพธ์ของเป็นปัญหาของผมให้ให้เขาสามารถที่จะเติบโตมาเป็นคนที่ดีแล้วก็เป็นเอ่อ เป็น เด็กที่มีความมั่นคงทางทางอารมณ์นั่นก็คือความตั้งใจของงานตรงนี้ ส่วน ก็ก็ก็เลยอย่างนี้ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่ที่ที่ล่าสุดเนี่ย ผมไป ผมเดินทางไปที่เซ็นทรัลเวิลด์แต่ว่าในใจผมคิดไว้แล้วว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายเพราะมันเป็นหลายครั้งแล้วที่ที่พอไปถึงแล้วถ้าอย่างที่คุณต่ายได้พูดไว้ในในใน ที่ น่าจะสอนอใช่ไหมที่เขาก็บอกว่ามีมี ปัญหานิดหน่อยเวลาที่จะส่งมอบลูกกันอะไรนั้นซึ่งที่เขาพูดนั่นแหละผมก็ มันเป็นเรื่องจริงก็คือถ้าเกิดพี่พิมพ์อยากจะไปเนี่ยก็โอเคแต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าเขา ผมพูดคำนี้ไม่ได้เพราะว่ามันแปลไม่ดี ก็คือเพราะว่ามันมีปัญหากันเนี่ยถ้าครั้งนี้ไม่มีปัญหาก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดมันมีปัญหาผมก็คิดว่าพอแล้วที่ลูกจะต้องมา มาเป็นผลลัพธ์กับจากความขัดแย้งของพ่อและแม่ผมก็จะคิดว่าคงจะ คงไม่ให้ไปคงจะเจรจาไม่ให้ไปแล้ว
คือพี่พิมอารมณ์ลูกเป็นหลัก
คือให้สิทธิในการตัดสินใจกับน้องพิพิมว่า
ให้สิทธิในการตัดสินใจกับลูก
ดูท่าทีหรือว่ายัง
อยากไปหรือไม่ไป
ตามตามคำแนะนำต้องเป็นอย่างนั้นก็คือไม่ว่าลูกจะเด็กแค่ไหนคุณพ่อคุณแม่ต้องคำนึงถึงความต้องการของลูกเป็นหลักแล้วก็ถ้าลูกบอกว่าโอเคไม่มีอะไรยิ้มแย้มแจ่มใสก็โอเค
ไงคะ
แต่ถ้าเกิดลูกเกิดร้องบอกว่าไม่อยากไปผมก็คิดว่าวันนั้นผมจะไม่ให้ไปละ
แสดงว่าหลังๆนี้พี่พิมพ์ก็คือร้องไม่อยากจะไปตลอดทุกครั้งที่เจอกัน
ก็ใช้คำว่ามีปัญหาอย่างที่เขาพูดมาดีกว่าเพราะว่ารายละเอียดนะอย่าให้ลงถึงเด็กเลยเพราะว่ามันเกิดอะไรขึ้นพอเขามาอ่านแล้วเขาบอกว่าชีวิตเขาเกิดอะไรขึ้นมามันก็ไม่เหมาะ พอมันถ้าก็ใช้ขอขอใช้คำว่าถ้าถ้าเพื่อเพื่อสิทธิของพี่พิมพ์ด้วยถ้าส่งมอบครั้งนี้ไม่มีปัญหาก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดมีปัญหาผมคงยอมไม่ได้ ก็คงอยากจะขอบอกว่าไม่คงมาหาที่บ้านแล้วกันไม่ขอพูดตรงนี้เลยว่าไม่ได้กีดกันผม ต้องการให้แม่มีส่วนหนึ่งในการเติบโตไปกับพี่พิมพ์แต่ต้องยอมรับว่าเราล้มเหลวในฐานะที่เป็นพ่อแม่เพราะว่าไม่สามารถที่จะกำหนดวิธีเลี้ยงดูบุตรอย่างมีเสถียรภาพได้มาตลอด หกเจ็ด เดือนที่ผ่านมาตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมา restart กันใหม่ แล้วก็คุยกันให้ชัดเจนว่าวิธีการที่เราจะเลี้ยงดูพี่พิมพ์คืออะไรต่อไปนี้จากจากนั่นคือสิ่งที่ต้องการจะพูด อีกอีกความขัดแย้งความขัดแย้งที่พูดแล้วที่ที่พูดไปแล้วแล้วเขาก็พูดมาแล้วชัดเจนก็คือไอ้เรื่องห้าวันห้าวันเขาคิดว่าโอเคผมคิดว่าไม่โอเค รับรองแพทย์ผมคิดว่าไม่โอเค
อันนี้เป็นความตกลงกันเองระหว่างพิมกับต่ายนะคะคือไม่ได้เกี่ยว
ตอนแรกใช่ไหมเรื่องห้าวัน
ผมไม่เห็นด้วยแต่ว่าเขามีสิทธิ์ไงเขา
กับศาลว่า
ครับ
ตอนแรกเขามีสิทธิ์อยู่ห้าสิบห้าสิบ
คือศาลบอกไหมคะว่า
ไม่มีครับ
เอ้ยไปกับแม่ได้
ไม่มีครับไม่มี
อยู่ที่พี่พิมอนุญาตเท่านั้น
เอ่อหลังจากวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เป็นต้นไปครับ
อืม
ก็คือสิทธิ์ทั้งหมดในการดูแลลูกก็
แต่ตอนนี้
อยู่กับเรา
คืออยู่ที่พ่อคนเดียว
เอ่อสิบหลังจากวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ก่อนหน้านั้นห้าสิบ ห้าสิบ
อ่า
แต่ตอนนี้เป็นอย่างนั้นก็ เอ่อผมคิดว่าคงต้องยังแต่ว่าขออนุญาตนะครับผมรู้ว่ากล้องพี่ซูมกันได้ไง
ไม่เป็นไรครับ
เอามาเลยเอามาเลย
เฮ้ย มันละเอียดไงพี่ก็อย่างที่บอกอะ อย่างนี้คงโอเคอย่างนี้คงโอเค
อ่า อ่า
ก็คือพิพากษาให้โจทก์อย่าขาดจากจำเลยให้โจทก์เป็นผู้ใช้อำนาจปกครองเด็กหญิงพิพิมพ์ลิ้มเจริญรัตน์บุตรผู้เยาว์แต่เพียงผู้เดียว ก็ ก็คือตอนนี้ก็คำพิพากษาก็คือเป็นไปตามนั้น
แต่คือคือทางฝ่ายเขาไม่ยอมเขาจะอุทธรณ์ใช่ไหมครับกับ
ใช่ใช่เดี๋ยวเขาเขายังนั่นอยู่เขายังยังก็กระบวนการเขาเขายังอยากจะที่จะรื้อกระบวนการต่อก็ยินดีไม่เป็นไร
ซึ่งตั้งแต่
ไม่มีปัญหา
เอาอย่าง
หลังวันที่เซ็นทรัล
เป็นสิทธิ์ของเขา
สิบเอ็ด
เวิลด์ก็คือยังไม่ได้คุยกันว่า
แต่ยังไง
ก็ผมก็อารมณ์อร่วย
ครับ
จริงๆก็คือถ้าจริงๆก็ ก็อย่างที่บอกอะคนเรามีสิทธิ์ไม่ใช่อ้างสิทธิ์พร่ำเพรื่ออยู่แล้ว ถ้าอะไรที่มันอารมณ์อร่วยได้ยังนั่นได้ก็ยังพยายามแต่ว่าหลังๆแล้วมันก็ชักจะ ก็คือคนเรามันก็ต้องอารมณ์อร่วยแต่อารมณ์อร่วยก็ต้องมีความเป็นขอบเขตอีกคราวนี้พออารมณ์อร่วยแล้วพอมันถึงเวลาแล้วคิดว่า มันนานมากพอแล้วที่คุยกันไม่รู้เรื่องมาสิบสอง สิบสามเดือนแล้วก็ลูกต้องมาทนทุกข์ทรมานอยู่ประมาณหกเดือนเนี่ยซึ่งรายละเอียดก็อยู่ในชั้นศาลหมดแล้วเนี่ยซึ่งผมอธิบายไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก็ขอขอให้มันจบได้แล้วขอให้เรามา restart แล้วก็เลี้ยงดูลูกกันใหม่ได้ไหม
คือนับจากนี้นี่คือพี่พิมจะอยู่กับพี่พี่ทิมตลอดเวลา
ก็ตราบถ้าเกิดเอาเอาความรู้สึกของลูกเป็นหลัก
อ่าอ๋อ
ตราบใดก็ถ้าเขาอยากจะอยู่ที่ไหนก็ให้อยู่ที่นั่น
อืม
แต่ตอนนี้คือเรื่องมันบานปลายไปถึงขั้นที่ว่าเขามีการไป ลงบันทึกประจำวันว่าเอากีดกันอะไร
นี่ก็ ก็คือยังจะเล่าให้ฟังต่อก็คือหนึ่งหนึ่งเรื่องก็คือผมคิดว่า ผมไม่แน่ใจว่าทุกท่านอย่างที่บอกอะคงไม่มีผู้ใหญ่แม้แต่ผู้ใหญ่คนไหนที่อยากจะย้ายบ้านไปย้ายบ้านมาทุกๆห้าวันอย่างที่เขาบอกอันที่หนึ่งอันนี้คือความขัดแย้งที่ผมไม่เห็นด้วยซึ่งสมัยก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยก็คงต้องยอมกันไปเพราะว่ามันห้าสิบห้าสิบเราจดทะเบียน แต่ตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นตามเอกสารนี้แล้วก็ ก็พยายามอยากจะวิงวอนไม่อยากจะใช้สิทธิ์พร่ำเพรื่อหรอกเพราะว่าก็เป็นพ่อกับแม่กันก็พยายามอยากจะวิงวอนว่าพอได้แล้วเธอมาหาลูกได้ทุกเมื่อดีกว่ามาหาที่บ้านก็แล้วกันหรือว่าอะไรสักอย่างนึงแต่ที่จะให้ลูกย้ายไปย้ายมาทำไมเราเป็นผู้ใหญ่เราไม่เป็นคนย้ายแทนอะไรก็ว่ากันไปมันมีวิธีที่จะต้องไปจัดการลงกันในรายละเอียดมาพูดคุยกันใหม่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ความขัดแย้งที่สองก็คือ <laughs> ขอน้ำหน่อยได้ไหม
ขอน้ำ น้ำเปล่าจ้า ขอน้ำเลย
ขออนุญาตนะครับแป๊บเดียวครับเดี๋ยวเพราะว่าไม่เหมาะสมนะฮะ ขออนุญาตครับขออนุญาต เอ่อความขัดแย้งที่สองก็คือตอนนี้พี่พิมพ์มีสองโรงเรียน
ฮะ แล้วเรียนยังไง
เอ่อ
เรียนฝั่งพ่อห้าวันเรียนฝั่งแม่ห้าวันอย่างนั้นเหรอครับ
คือ คือตั้งแต่ตุลาตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยลูกก็สองขวบครึ่ง อ่าแล้วก็มีความตั้งใจแล้วว่าต้องหาโรงเรียนที่ลูกชอบให้ได้เรียนนะใกล้ๆบ้านเราแต่ก่อนอยู่ทองหล่อเรียนอยู่ที่กรุงเทพคริสเตียนโอ้ขับรถชั่วโมงสองชั่วโมงปวดหัวมากเลยกว่าจะกลับบ้านก็คิดว่าต้องเอาให้ลูกสบายก็ไปดูมาทั้งหมดสามโรงเรียนในในแถวสุขุมวิทแถวบ้าน แล้วก็ แล้วก็ได้โรงเรียนที่ลูกชอบ ก็ได้แจ้งทางคนของคุณต่ายพี่เลี้ยงของคุณต่ายตอนนั้นก็ยังไปด้วยกันอยู่ยังอยู่บ้านเดียวกันอยู่ คุณต่ายตอนนั้นไม่ได้ไม่ได้มาด้วยไม่ได้ว่างมาแล้วก็ได้แจ้งอย่างที่บอกรายละเอียดตรงนี้ก็ยังอยู่ในชั้นศาลนี่เหมือนกันก็เลยได้ทำการสมัครเรียนที่โรงเรียนนานาชาติที่แถวแถวสุขุมวิทเป็นโรงเรียนนานาชาติที่มาจากญี่ปุ่นโดยโดยตรง สอนถึงสามภาษาก็คือมีทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยแล้วก็มีภาษาญี่ปุ่นด้วยอะไรด้วยก็แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือลูกชอบมันบรรยากาศมันดีคือสอนเป็นสไตล์ฝรั่งแต่ว่าวินัยเหมือนญี่ปุ่นอะไรเงี้ยผมก็ชอบแล้วก็คิดว่าคุณต่ายก็น่าจะชอบเพราะว่าเขาก็ชอบอะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่นญี่ปุ่นอยู่แล้วด้วยเขาก็พูดภาษาญี่ปุ่นได้ผมก็พอพูดภาษาญี่ปุ่นได้มันก็น่าจะไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ก็เลยสมัครไปตั้งแต่พฤศจิกายนละ แล้วก็ได้ เดี๋ยวรู้โรงเรียนลูกอีก <laughs> แล้วก็มีแล้วก็ได้โอนเงินอะไรไปจัดการ สองใบในการ เอาลูกพูดง่ายคือพ่อเอาลูกไปสมัครเรียนแล้วแล้วก็จ่ายเงินอะไรไปแล้วอะไรไปแล้วลูกกำลังจะเริ่มเรียนแล้วอะไรอย่างนี้ แล้วก็ปรากฏว่าเดือนน่าจะเดือนต้องรอให้ฟังคุณต่ายเองดีกว่าก็น่าจะกุมภามั้งที่เขาก็ไปสมัครอีกโรงเรียนหนึ่งใกล้บ้านเขา อีกที่หนึ่ง ก็คือบ้านเขากับบ้านผมอยู่ไกลกันก็เลยไปสมัครอีกที่หนึ่งอีกอย่างนี้ ก็แล้วใครจะรับผิดชอบถึงความสับสน ที่จะเกิดกับ ลูกสาวในการที่จะต้องมีโรงเรียนสองโรงเรียน แล้วโรงเรียนกำลังจะเปิดเทอมเดือนเมษายนนี้มันก็ต้องมาถึงเวลาแล้วที่จะต้องมาพูดคุยกันให้ รู้เรื่องไปเลย สิ่งที่ที่ทำไปตั้งแต่พฤศจิกายนเงินที่ต้องจ่ายไปแล้ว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 ก็โรงเรียนที่ลูกจะไปเรียนแล้วเรื่องเงินไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ว่าก็คือมันมันได้มีการจัดการไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ เลยมีความจำเป็นยิ่งเข้าใหญ่ที่จะต้องพูดคุยกันอีกว่าเอ้ยถึงคุยกันได้แล้ววันกลับมาที่เหตุการณ์ก็คือวันนั้นผมก็ตั้งใจจะเอาลูก ตามนั้นถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็โอเคแต่ถ้าเกิดมีปัญหาไม่ได้แต่ว่า เนื่องจากว่านี่ก็ปลายมีนาแล้วก็ต้นเมษาลูกก็ต้องไปเรียนหนังสืออีกผมก็เลยบอกเฮ้ยใช่เราผมก็เราก็ ยากที่จะต้องพูดคุยกันให้รู้เรื่องใช่ไหมแต่ว่ามันถึงเวลาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วผมก็บอกเขาบอกว่า นัดคุยกันได้ละ เรียก ผมอยู่กับผมอยู่กับทนายผมก็บอกว่าโอเคมานัดคุยกันเลยคืนนี้ละมันต้องคุยกันคืนนี้แล้วว่าจะจัดการกันยังไงเพราะว่าปล่อยให้ลูกไปเรียนสองโรงเรียนไม่ได้แล้วก็ต้องมาพูดคุยกันว่ามาหาวิธีคิดกันหรือยังไงที่จะทำให้รู้ว่าลูกจะเรียนที่ไหนมันเป็นไปไม่ได้ที่จะปล่อยให้ลูกมีสองโรงเรียนอย่างนี้
คือนัดคุยคืนนี้
นัดคุยตั้งแต่วันนั้นไงครับ
วันนั้นวันที่เกิดเรื่อง
ซึ่งพอนัดคุยวันวันนั้นเนี่ย พี่คิดว่ามันจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นไหมในการที่จะต้องพูดคุยกันระหว่างพ่อกับแม่แล้วลูกอยู่ด้วยแล้วมันอยู่กลางเซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหม ผมก็เลยคิดว่ามันไม่เหมาะสมผมก็เลยตั้งใจที่จะยกพี่พิมพ์ออกจากความขัดแย้งนั้นก่อนเพื่อที่จะมาถกสองข้อนี้ให้จบให้ได้ว่าไอ้เรื่องสถานที่ลูกที่ให้ย้ายไปย้ายมาไม่เอาแล้วนะแล้วก็เรื่องโรงเรียนลูกนี่จะเอายังไงมาคุยให้จบแต่การจะคุยนั้นก็ควรที่จะอย่างมากที่สุดก็ควรจะเป็นผมกับเขาเอ้ยอย่างน้อยที่สุดควรจะเป็นผมกับเขาสองคนอย่างมากที่สุดก็ควรจะเป็นทนายเขากับทนายผม ในที่ลับในที่ที่เป็นส่วนตัว ผมก็เลยตัดสินใจว่ารอแล้วผมก็เลยชี้แจงกับเขาว่าแบตผมกำลังจะหมดโทรแบตโทรศัพท์กำลังจะหมดมีอะไรให้โทรหาทนายได้เลย แต่ว่าผมก็ไม่ได้ชี้แจงกับทนายผม <laughs> ก็เลย เขาก็โทรหาคนรถผมคนรถผมก็บอกว่าส่งถึงเซ็นทรัลเวิลด์ไปตั้งแต่หกโมงอันนี้เขาก็พูดเองก็เรื่องจริง